สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมานำ ผงนะคะ ผงตับไก่ตับหมูนะคะ ที่เราบรรจุไว้ตอนเมื่อวานแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะนำมาแพ็คลงซองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะซีลส่งลูกค้ากันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้เราบรรจุลงถุงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปซีลแล้วก็ ลงวันที่กันตรงนี้เนาะ วันที่การผลิตนะคะ สินค้าของทางร้านนะคะ แนะนำว่าให้ บริโภคภายใน1 ปีนับจากวันผลิตที่ระบุไว้ตรงซองตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ผงตับไก่นะคะ 80 กรัม 105 บาทนะคะ เดี๋ยวจะ มาแกะให้ดูเลยนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ
ไม่ซ้ำมากไม่ซ้ำมาก
นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ นะคะ ผง เห็นไหม ผงตับไก่ นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ก็จะเทเยอะหรือน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของน้องหมาน้องแมวของเราเนาะ